ก็จะมาห้องสมุดนะครับกับเพื่อนๆก็ส่วนใหญ่ก็จะมาทำงานครับแล้วก็ อ่ามานั่งเล่นนะฮะ แล้วเพราะว่า ข้างนอกร้อนครับข้างในก็มีแอร์ก็มามาตากแอร์ครับห้องสมุดในฝันที่อยากอยากให้มหาลัยทำให้ครับก็อยากให้มีโซนที่เป็นแบบว่า มีสีสันอย่างเงี้ยครับเหมือนกับช่วยดึงดูด อ่าเพื่อนๆแล้วก็นักศึกษาแล้วก็รวมถึงคนข้างนอกเข้ามาใช้บริการเพราะว่า อ่า ห้องสมุดในมหาลัยของเราเนี่ยจะดูเป็นวิชาการมากเกินไปครับอยากให้มีมุมที่เป็นโซฟาหรือว่ามุมที่สามารถผ่อนคลายอย่างเงี้ยได้ครับ
ก็ผมก็อยากให้ห้องสมุดของมหาลัยเรานะครับก็เพิ่มมุมครับสำหรับการนอนครับเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เราแล้วใช่ไหมครับก็ถ้าอ่านหนังสือปุ๊บก็จะง่วงเป็นธรรมดาครับผมก็นั่นแหละครับห้องสมุดในฝันของผมครับ